มาติดตามราคาทองคำล่าสุดกันนะครับ ราคาทองวันนี้วันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2563 มาดูกันนะครับ ว่าราคาทองในต้นสัปดาห์แบบนี้ ราคาจะขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับ เรามาดูราคาทองวันนี้ ประจำวันจันทร์ที่ 19 ตุลาคม 2563 กันนะครับ โดยราคาทองประกาศครั้งที่ 1 ของวัน ซึ่งประกาศเมื่อเวลา 9:25 น.โดยราคาทองวันนี้เปิดตัวมาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 50 บาท จากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทันทีนะครับ ซึ่งราคาทองเมื่อสัปดาห์ก่อนๆนะครับ ราคาก็จะขยับเปลี่ยนแปลงอยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ซึ่งจะมีบางวันที่จะขยับขึ้นและก็ขยับลงค่อนข้างแรงเป็นบางวันนะครับ แต่ว่าราคาจะทรงตัวอยู่ในช่วงนี้นะครับ แล้วก็เราต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าในสัปดาห์นี้ราคาทองจะขยับไปในทิศทางใดต่อนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยครับ รับซื้ออยู่ที่บาทละ 28,000 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,100 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อนะครับ รับซื้อเป็นกรัมอยู่ที่กรัมละ 1,814 บาท รับซื้อเป็นบาทอยู่ที่บาทละ 27,500 บาท 24 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 28,600 บาทนะครับ เรามาตามกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อนะครับ เริ่มที่ราคาทองครึ่งสลึงกันก่อน ราคาจะอยู่ที่ 3,575 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 4,075 บาท ขยับมาต่อที่ราคาทอง1สลึงนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 7,150 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,650 บาท ราคาทอง2สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์ ราคาจะอยู่ที่ 14,300 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 14,800 บาท ขยับมาต่อที่ราคาทอง 1 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 28,600 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 29,100 บาท ปิดท้ายที่ราคาทอง 2 บาทนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 57,200 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 57,700 บาทนะครับ ซึ่งค่ากำเนิดเฉลี่ยเราคิดเบื้องต้นอยู่ที่ 500 บาทนะครับ แต่ว่าในความเป็นจริง ร้านทองแต่ละร้านจะคิดเรทค่ากำเนิดที่ไม่เท่ากันนะครับ บางร้านอาจจะคิดน้อยกว่า มากกว่า หรือเท่ากับ 500 บาทก็อาจเป็นได้นะครับ ซึ่งทางที่ดีก่อนที่เราจะทำการซื้อขายทอง ไม่ว่าจากร้านทองร้านไหนก็ตามนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านก่อนว่าทางร้านคิดค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราค่อยนำค่ากำเนิดนั้นไปบวกกับราคาทองที่เราจะทำการซื้อขาย เราจะได้ทราบราคาทองที่แท้จริงจากร้านนั้นๆกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ